สวัสดีครับ ตอนนี้ก็คันแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะคันที่สองนะฮะ ได้ขยะในถังนี่เลยเนี่ยเพราะหลังบ้านด้วย
เอาไปทิ้งที่ไหนอะ
อ๋อมันมีบ่ออยู่ครับเรามีสวน เต็มแล้วนี่ เต็มเพราะว่าเมื่อวานนี้เราขี่อันนี้กันเยอะเลย
เก็บขยะช่วยสายบุญนะครับ ไม่ต้องสร้างภาพ
ที่ไปไลฟ์กันเลย3 วันเองนะเนี่ย มันเพิ่งจะ3 วันเองเต็มแล้ว ออกมาเยอะเลย ดีแต่ถูกต้องแล้ว ไม่เหมือน ไอ้มุมไหน โอเคสองถัง
เดี๋ยวพี่จะดูกล้องให้นะ
ดี
ก็ฝากกล้องไว้กับพี่นะแล้วก็ไปเองนะ
ได้ ได้ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไปทิ้งรอบๆหนึ่งไง
<laughs> อ๋อได้อยู่นะ
อีกถังหนึ่ง
นะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับหน้าบ้านลุงพลนะครับ นะ สวัสดียามบ่ายพอดีสายบุญเขาชวนนะครับเก็บขยะนะบริเวณ ลานพญานาคบริเวณ บ้านลุงพลนะฮะ สวัสดีครับคุณสกายเบบี้ครับ สวัสดีครับพี่สุขสันต์นะครับ ร้อนแอดใช่พอ เนี่ยตอนนี้เริ่มร้อนนะครับตอนนี้เริ่มมีไอร้อนเข้ามาแล้วนะ สวัสดียามบ่ายแก่ๆครับพี่มนาเอาสวัสดีครับ ครูนพพรคนหล่อนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้นะให้แล้วเด้อพี่ลีออกนะฮะ ขยันอีกแล้วพ่อบ้านกล้านะครับ แอดมินนพพรนะครับ พักผ่อนแล้วก็ขึ้นไลฟ์อีกรอบหนึ่งเมื่อเช้าลงคลิปครับทุกคน ชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ลงคลิปนะฮะ
ดูแมงวันดิ
โอ้โหแมงวันเยอะมากเลย
พี่ไม่จับตัวนี้ให้ผมหน่อยเดี๋ยวนี่จะเลื่อน เดี๋ยวขอดู เอ๊ะเราจะอีกถังหนึ่งได้ไหม
อันนี้มอเตอร์ไซค์ใครมอเตอร์ไซค์ผม
เราไปอีกถังหนึ่งเลย ก็ไม่หมด
โอ้รุ่นใหม่ล่าสุดนะเนี่ย เท่าไหร่40,000
จะผ่อนเอา
โอ้ยลืมสร้างรายได้เมื่อกี้ได้ยังไงเนี่ย สวัสดีครับสอง เอสครับ กินหน้ากินตาเลยเนาะ เป็นยังไงครับวันนี้ รู้สึกยังไง ฮะ ไลฟ์สดลืมเปิดรายได้
กี่ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง
ลืมเปิดสร้างรายได้ ไปสอนแมงกีซอนอย่างดีลืมเอง
โอเค จะล่วงไหม
ไม่ล่มนะ
เหมือนกันเลย <laughs> คิดเหมือนกันเลยจะล่วงไหม ไม่ล่วงแล้วใช่ไหม เอ๊ะมีแต่แมงวันนะครับผม โอเค